โอเค สวัสดีครับ ผมอยู่กับ Master White อีกเช่นเคยกับการ cast เกม STARWARD นะครับผม เดี๋ยวขอเช็คกันนิดนึง เข้าไม่เข้ามาสรุป เออ แต่เช็ค stream ตัวเองยังมีปัญหาเลย โอเค เสียงโอเคอยู่ โอเค ไปกันเลยดีกว่า เข้าไหม สับจอ ชุบ เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค น่าจะได้เนาะ ขอรับของรางวัลก่อนแล้วกัน โอเค ไปเลยเลยดีกว่า หนึ่งหนึ่งพอนะตอนนี้ อ้าว ตัวที่หายไปแล้วหมายถึงว่า เป็นอะไรไง ตัวให้ยืมอ่ะ หายไปแล้ว ทำไมไม่อยู่นะ แต่ทีมด่วน ถ้าในกรณีให้เธอคนนี้เป็นเลขสองจะดีกว่า โอ้โห ฟันนิ้วบัง โอ้โห ไม่ ไม่เป็นไร ถ้าสู้หนึ่งหนึ่งมันยังปิงได้สองสองก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ผมเลยลดโอกาสในการเจอสองสองแม่งปิงเยอะก็คือไม่มาคนเดียวเลยนะ ไม่รู้มันเช็คด้วยวิธีการแก้ปัญหาไหมนะ โอ้โห ตัวเทพ แม่ง ขอร้องเลยว่ะ เชี่ย เจอตัวเทพ แถมแม่งสี่หนึ่งซะด้วย ไม่ไม่ไม่ไอ้สี่ศูนย์หรือเปล่า หรือเปล่าวะแต่ของเราได้สามก็แสดงว่าน่าจะเป็นสี่สอง ไปต่อ
かわいこちゃん。お似合い。
ไม่ปิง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 เอออะไรนี้เฮ้ย
かわいら。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ค้างอ่ะ
発射。
ปิงอีกแล้ว เป็นดิปิงเท่าไหร่เมื่อกี้
狙って。
จะดู ดูเนี่ยยังไม่ได้
いけないわ。
โอ้โห ปิง
発射。あら、ナイフタ塩
โอ้โห ไอ้สัสไม่ต้องผ่ามันสองสองนะหนึ่งหนึ่งมันยังปิงเลย
発射。狙い撃ち。撃ち抜く。
ดูดิ
発射。突撃。
เนี่ยสามร้อยกว่าโอ้ my god
無駄な行為。
วันนั้นปิงปิงพันหนึ่ง
断罪。悪よ。
ไม่ต้องเล่นแล้ว
撃ち抜く。天
บัสเตอร์เลโก้อ๋อ
駆逐する。発射。
โอ้โห
駆逐する。
นี่คือประตูมันลูกพี่
ターゲットを捕捉。発射。無意味だ。
โอ้โหอีกฝ่ายเท่าไหร่ได้แต่กูเท่าไหร่ไม่ได้
期待。
ไปไปไหนก็ไปกูไม่เล่นละ โอ้
止まりなさい。勝利へお導きください。発射。止まりなさいよ。
มันมีโปรตีเน็ตป่ะวะ
発射。止まりなさい。どきなさい。
โอ้โหดูดิ
逃がさないわよ。
น่าเกลียดจัดอะ เชี่ยขยับไม่ได้
邪魔しない。
มันถ้ายังไงถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอเถอะ
私はこんな奴に負ける。
ไม่